โควิด -19 ทำให้ช่วงนี้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยปั่นป่วนกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่บริษัท อยากจะต้องหามองโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งเพื่อมาทำงาน work from home นะครับ ก็อยากจะได้โน้ตบุ๊กราคาไม่แพงจนเกินไป บางครั้งเราก็ไม่ได้ใช้งานโน้ตบุ๊กเป็นหลัก แต่ช่วงนี้จำเป็นจริง ๆ วันนี้ผมก็เลยมีโน้ตบุ๊กมานำเสนอกับ Acer Aspire 3 ตัวนี้นะครับ ราคา 15,900 Cashback ได้อีก1,100เป็นอย่างไร มาดู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ เจอผมเช่นเคยครับ นก Extreme IT สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเน้นสำหรับ work from home นะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่น work from home มากันแรงมาก ไม่ใช่โปรโมชั่นสิ ต้องบอกว่าเทรนด์ work from home มากันแรงจริง ๆ นะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่กลางเดือนเมษากันแล้วก็ตามทีนะครับ ก็ยังเจอกับสถานการณ์อันนี้อยู่ วันนี้ผมก็เลยนำโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับโน้ตบุ๊กราคาประมาณสักหมื่นกลางๆนะครับ15,900 cashback คืน1,100อันนี้มีโปรโมชั่นจากทาง Acer ด้วยก็เหลืออยู่ประมาณ 14,900นะครับ15,000นั่นแหละ 15,000มีทอนนะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถตอบโจทย์ในการทำงานดูหนังฟังเพลง เล่นเกมเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญเลยสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็คือ นี่ครับ มันมี numpad อยู่ตรงนี้ เพราะว่าโน้ตบุ๊กหลาย ๆ เครื่องเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเวลาเราจะอยากซื้อหากันโดยมาทำงานโดยเฉพาะผมเชื่อได้ว่าไอ้โซนตัวนี้เนี่ยไอ้เลข1-9เนี่ยมีความจำเป็นมาก ๆสำหรับโน้ตบุ๊กที่อยากจะเอามาทำงานออฟฟิศนะครับไม่ว่าจะเป็น Word ก็ดี Excel ก็ดีหรือยิ่งคนทำบัญชีนะครับถ้าขาด numpad ไปเหมือนขาดใจตายอันนี้ผมพูดเลย ก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้อย่างแรกที่ผมเลือกรุ่นนี้มารีวิวช่วง work from home นะครับก็คือ 1 มี numpad ครับ 2 ทำไมผมเลือกโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มารีวิวนะครับผมอย่างแรกก็คือในส่วนของหน้าจอตัวเครื่องตัวนี้นะครับหน้าจอเข้ามาพร้อมกับขนาด 15.6 นิ้วนะครับเป็น panel แบบ TN เป็นจอด้านก็คือใช้งานเนี่ยจะไม่ปวดตานะครับสีสันสว่างไหมก็เนี่ยผมสามารถปรับ brightness ขึ้นไปได้ตอนนี้ก็เป็นสว่างสุดแล้วก็ถือว่าใช้งานได้สบายๆกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมอย่างที่ 3 โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเอาจริงๆค่อนข้างอึดยาวนานมาก โดยส่วนตัวผมได้ลองทำการทดลองเปิด YouTube นะครับทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปอยู่ประมาณ 16-17%ด้วยกันก็ถ้าตีคร่าวๆเป็นเปอร์เซ็นต์แบบดิบๆแล้วนะผมไม่ได้ลองเปิดทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงเปิด YouTube กับแสงหน้าจอระดับประมาณ 60%เสียงระดับประมาณ 50%ใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนนะครับก็อยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับกับแบตเตอรี่การชาร์จ 1 ครั้งนะครับ โดยสเปคของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมา work from home ได้ดีมาก คือซื้อมาไม่ต้องอัปเกรด อย่างแรกเลยส่วนนี้ครับเขาใช้ CPU นะครับเป็นในส่วนของทาง AMD Ryzen 5 3500U มาพร้อมกับการ์ดจอ Radeon Vega ที่อยู่บนตัว CPU นะครับ และก็ตัวการรับประกันเขามี On-Site Service 3 ชั่วโมง คือถ้าเครื่องเสียมีปัญหาเนี่ย Acer วิ่งมาเลยฟิว3 ชั่วโมงมาซ่อมโน้ตบุ๊กให้ถึงบ้าน ไม่ต้องออกบ้านไม่ต้องกลัวโควิด -19 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถึงแม้ว่าราคาจะอยู่แค่ประมาณ 15,000 หมื่นกลางๆ ใช่ไหมครับ เขามีในเรื่องของตัว SSD ตัวนี้ให้ SSD ความจุ 512 กิกภายในตัวเครื่องนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ซื้อมาไม่ต้องอัปเกรด SSD ก็ได้นะครับ แล้วก็ RAM ของเขาเนี่ยเป็น RAM แบบ8 กิกนะครับ ก็ใช้งาน Word Excel ทั่วๆไป เป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับทำงานอย่างยิ่ง น้ำหนักตัวเครื่องเครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ 1.8 กิโลกรัม body เป็นตัว body พลาสติกนะครับ ส่วนของฝาหลังครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ เนี่ยจะเห็นว่านี่ผมนั่งทำงานอยู่โต๊ะกินข้าวนะครับ ก็กระจก tempered glass โต๊ะอย่างสวยงาม สะท้อนเข้ากับตัวฝา ของตัวโน้ตบุ๊กเป็นอย่างดีนะครับ มีโลโก้ Acer นะครับ เป็นฝาสีดำๆ ตัวนี้ก็จะมีรอยนิ้วมือคราบมัน ถ้าสมมติมือเรามันมากๆ ก็จะมีคราบมันอย่างนี้นะครับผม แต่ก็เอาจริงๆ ผ้าเช็ดก็ออกแล้วนะครับ เรื่องของการระบายความร้อนครับ ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ มีรูระบายความร้อนเล็กๆ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ รูเดียวเลย ไม่ได้มีรูเยอะแยะมาก เพราะว่าเครื่องนี้ความร้อนไม่ได้ร้อนสูงจนเกินไปนะครับ ก็มีซี่ด้านในก็จะมองเห็นตัวฟินระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเรามองมาที่ฝาหลังจะเห็นว่าเขาจะมีพัดลมอยู่ตรงนี้ 1 ตัวอยู่ตรงช่องเดียวกันกับตัวที่ดูดอากาศออกไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเห็นท่อ heat pipe อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของชิป CPU ดึงออกมาตรงนี้พัดลมเป่าความร้อนได้วันนี้ผมคงไม่แกะเครื่องเพราะว่า จริงๆ เป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้งานทั่วๆไปซื้อมาไม่ต้องอัปเกรดแล้วครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพอร์ต USB Type A อยู่ 1 พอร์ตอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อทั่วๆไปโดยปกตินะครับ ผมใช้งานโน้ตบุ๊กพวกนี้ผมก็จะมี Receive Mouse 1 ตัวนะครับ เชื่อมต่อเป็นเมาส์ไร้สายเสียบเข้าไปปุ๊บแค่นี้พร้อมทำงานแล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของช่องเชื่อมต่อทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ออกแบบดีไซน์มาดีมาก พอร์ตฝั่งนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นแจ็คสำหรับเสียบ DC adapter ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพอร์ต RJ45 สำหรับใครที่บอกว่าบ้าน Wi-Fi ไม่ดีครับ Wi-Fi ไม่แรงเสียบสายแลนใช้งานได้อยู่ มีพอร์ต HDMI มาให้ มี USB นะครับ ตัวนี้ USB มีมาให้ แล้วก็ตัว USB 3.0 ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ เรียกว่ามีมาให้ครบหมดเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับ เอาไว้สำหรับเสียบพวกหูฟังหรือไมโครโฟนอะไรต่างๆ ใช้งานได้ครบครันครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับ Work from Home แน่นอนลืมพูดไปเลยก็คือโน้ตบุ๊กตัวนี้มีกล้องเว็บแคมมาให้พร้อมกับตัวไมโครโฟนที่อยู่ข้างกล้องเว็บแคมนะครับ ก็รองรับความละเอียดที่ 720 นะครับ ก็คือ 720p สามารถพูดคุยอะไรต่างๆ เพื่อสนทนา Hangout หรือใช้พวกโปรแกรม Zoom ต่างๆ รองรับทั้งหมดนะครับ หน้าจอนะครับก็มีขอบบาง 2 ขอบนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็ขอบหนาปกติ อาจจะไม่ได้มาเป็น thin bezel อะไรต่างๆ รองรับ Wi-Fi 02 AC นะครับหน้าจอ Full HD นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมีในเรื่องของ Low Blue Light นะครับทำให้ถนอมสายตาทำงานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น มี Touchpad นะครับตรงนี้ที่เป็นขนาดใหญ่มากจะเห็นว่า Touchpad ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ สามารถคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับการที่เราจะทำงานอยู่บ้านเปิดเพลงฟังชิลๆนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของลำโพงครับ แน่นอนแล้วก็อยากจะทำงานสบายๆมีเพลงฟังใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับเขาจะมีลำโพงอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันเสียงลำโพงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สามารถฟังเพลงทั่วๆไปอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเสียงดีเหมือน soundbar หรือลำโพงตั้งโต๊ะแยกนั้น ยังไงก็เสียงดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็มีลำโพงมาให้ 2 จุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้หลากหลาย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูในเรื่องของความแรงโน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันดูดีกว่าครับว่าแรงขนาดไหนมีประสิทธิภาพเช่นไรไปดูกัน สำหรับโน้ตบุ๊ก Acer เครื่องนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Ryzen 5 3500U นะครับก็เป็น Picasso นะครับเทคโนโลยีการผลิต Max TDP 15 วัตต์เท่านั้นเรียกว่าน้อยมากนะครับตามฉบับของ AMD รุ่นใหม่อยู่แล้วก็ตัวนี้ 4 Core 8 Thread นะครับตัวเมนบอร์ดก็มาเป็นของทาง Acer นะครับ BIOS ก็เป็นของปี 2019 นะครับเดือน 9 ในส่วนของ RAM ตัวนี้นะครับเขาจะใส่มาที่8 กิก 1 แถวเท่านั้นนะครับผมก็สามารถไปปรับเปลี่ยนอัปเกรดเพิ่มเติมทีหลังเอาได้นะครับก็เป็น RAM ของทาง SK Hynix นะครับชิปแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัว Radeon Vega 8 Graphic Card นะครับก็เป็นชิปของทาง AMD ตัวนี้ก็อยู่บนตัว CPU นะครับสามารถลงไดรเวอร์เวอร์ชันปกติของทาง Desktop ได้เลยก็เป็น Adrenalin 20.4.1 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Benchmark CPU นะครับ Single Thread ทำได้ที่ 353 แต้มด้วยกันส่วน Multi Thread เนี่ยได้อยู่ที่ 1,789 แต้มนะครับแล้วก็ในส่วนของ AS SSD Benchmark นะครับผมตัวนี้เนี่ย Read ได้ที่ 427 Write ได้ที่ 375 นะครับ คะแนนสกอร์รวมก็อยู่ที่ 1,212 แต้ม ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคาถูกที่ให้ SSD built-in มาภายในเครื่องเลย ขนาดความจุอยู่ที่ 500 กิกนะครับ ก็ใช้งานได้สบายๆ 500 กิก ลงเอกสารลงเกมอะไรต่างๆ เหลือเฟือนะครับ 500 กิกกับ SSD 1 ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรม CD Bench R20 เนี่ย CPU ได้คะแนนอยู่ที่ 1,030 แต้มด้วยกันนะครับ ก็เหลือเหลือเหลือกินเหลือใช้งานจริงๆ แล้วก็อย่างในส่วนโปรแกรม 3D Mark Fire Strike นะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 1,650 แต้มด้วยกัน ในส่วน 3D Mark Time Spy นะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ 653 แต้มนะครับ ถือว่าใช้งานกราฟิก 3D เล็กๆ น้อยๆ ได้สบายๆ อยู่สำหรับเครื่องนี้อาจจะไม่ได้เน้นเล่นเกมจ๋าอะไรต่างๆ แต่ว่าไหนๆ ก็ไหนๆ เดี๋ยวผมจะลอง test อย่างเกม PUBG Lite เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มว่าเครื่องนี้ก็สามารถเล่นเกมเล็กๆ น้อยๆ ได้ เช่นเดียวกัน มาลอง test เกมกันบ้างนะครับ อย่างเกม PUBG Lite นะครับ ก็ setting ไปที่ Full Screen นะครับผม Full HD แล้วก็ปรับกราฟิก Quality ไปที่ระดับ Low ไม่ถึง Very Low นะครับ Low ก็สามารถเล่นได้เป็น Full HD เลยสำหรับเครื่องนี้ แต่ก็ขอย้ำว่าเป็น PUBG Lite นะครับ ถ้าสมมติเป็น PUBG ตัวเต็มเนี่ย ก็อาจจะได้ที่ 720p นะครับ อาจจะไม่ได้ Full HD แต่ถ้า PUBG Lite ก็คือ เครื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเน้น work from home นะครับ เล่นได้ สบายๆอยู่แล้วนี่เลยกราฟิก frame rate ที่ทำออกมานะครับ ก็ความร้อนของตัวเครื่องถือว่าเย็นๆนะครับ ในส่วนของ GPU เนี่ยอยู่ที่ 60 กว่าองศา CPU มันเช็คความร้อนไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นที่ตัว AMD นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สั้นๆ ง่ายๆกับ PUBG Lite ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Acer Aspire A315 เครื่องนี้นะครับ ก็สเปคมาเป็น Ryzen การ์ดจอ on CPU ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ราคาดีด้วยไม่แพง แล้วก็จริงๆ ตอนนี้ทาง Acer เขามีโปรโมชั่นโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงาน Work from Home หลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Aspire หรือว่าตระกูลพวก Swift ก็มีให้เลือกซื้อเดี๋ยวผมแปะโบรชัวร์ปึ้งแล้วก็ลิงก์ไว้ที่ใต้ description ตรงนี้ให้นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปลองดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับ พยายามอยู่บ้านนะครับ ลดการออกจากบ้านจะได้ห่างเชื้อเพื่อชาตินะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ลาไปก่อน สวัสดีครับ